สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ออกไปไหนไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ มาทำแหนมอยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> ช่วงนี้สถานการณ์จังหวัดน่านก็ เป็น โรคโควิดกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ วันนี้ผมก็ออกไปไหนมาได้นะครับ ก็คงจะ หัวติดโรคติดภัยครับ ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็มาทำแหนมนะครับ มาห่อแหนมครับท่านผู้ชม <laughs> ก็มาห่อแหนมห่ออย่างครับวันนี้ก็จะ มารีวิวในการ ทำแหนมให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ว่าเป็นจะไหนนะผมติดกล้องครับ <laughs> ติดกล้องนะครับ ติดไมโครโฟนครับ เดี๋ยวเช็คไฟก่อนครับ ผมไม่ได้ใจมันครับตัวนี้น่าจะเข้ากล้องพุ่นนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะ เอาติดเอวครับ เช็คไฟครับ โอเคโอเคน่าจะได้น่าจะได้ครับ ไฟกระพริบแล้วครับไฟกระพริบแล้วนะน่าจะใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวแต่งตัวกันครับ สอดไมค์ครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชม ทำงานบ้านครับ ปกติผมเวลานี้ก็จะ ไปดูแลสวนยางครับ เข้าไปสวนยางพาราที่จังหวัดน่านครับ ก็เข้าไปดูแลสวนยางที่จังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม ติดไมโครโฟนนะครับ ติดไมโครโฟน ตัวนี้เข้าตรงไหนตัวนี้เข้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะได้ยินเสียงแล้วครับ วันนี้ก็ออกไป ซื้อสินค้าในห้าง ที่จังหวัดน่านก็ไม่กล้าออกไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> ไปเจอกับคนเยอะในเพราะว่าที่จังหวัดน่านตอนนี้ก็ โรคโควิดก็ ติดเยอะเหมือนกันครับไปไหนก็อันตรายมากครับ ไปไหนก็อันตรายครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็อยู่บ้านกันครับ ก็อยู่บ้านก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็มาทำแหนมกันครับท่านผู้ชม นี่ครับแหนมที่ผมทำนะครับ แหนมมะลินะครับ แหนมมะลินะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่าน และชาวไทยทั่วประเทศและชาวไทยทั่วประเทศนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับพอดีผมอยู่ ในเขตบ้านช้างเผือกนะครับ ถ้ามาสี่แยกช้างเผือกก็ เลี้ยวมาเลยครับสี่แยกช้างเผือกก็เข้ามา ถนนสาย น่านทุ่งช้างครับ ยังไม่ถึงสนามบินดีนะครับ ก็สี่แยกช้างเผือกมาประมาณปากซอยเข้าสนามกีฬาประมาณ200 เมตรนะครับ จากสี่แยกมาถึงปากสนามกีฬานะครับ200 เมตร และก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับซอยแรกนะครับ ซอยสนามกีฬาแรกนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็บ้านผมก็จะอยู่ขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ติดกับร้าน ก๋วยเตี๋ยวซอยเส้นนั่นแหละครับ ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับถ้าอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดน่านก็สั่งได้ครับ สั่ง1 โหลเนี่ย ผมไปส่งถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> สั่ง1 โหลผมส่งให้ถึงบ้านครับ สำหรับที่ท่านผู้ชมได้อยู่ต่างจังหวัดก็ ผมก็ส่งไม่ได้นะครับ <laughs> ส่วนมากก็เอามอเตอร์ไซค์ไปส่งนะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับว่าวันนี้ผมคิดถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผมก็คิดถึงพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับก็เลยมา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าวันนี้ผมอยู่บ้านผมยากอย่างพองไงทำงานอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ทำแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นเพื่อนแก้เหงาครับ ทีวีจอน้อย <laughs> อีกเครื่องเอาไว้ถ่ายทำตรงนี้แล้วครับ <coughs> ก็ทำงานไปครับท่านผู้ชม ออกไปไหนไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้าไปสวนยางพารานะครับส่วนมากไปดูงานนะครับผมไม่ได้กรีดยางหรอกครับเพราะ ก็จ้างทีมงานกรีดให้นะครับ สวนยาง จากอำเภอเมืองไปสวนยางผมก็ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับ ไปกลับก็40 กิโลเมตรครับ <coughs> นี่เราก็ทำกันแบบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเหงาๆอยู่ก็ ดูวิดีโอและ YouTube ผมไปพังๆก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> นี่ครับทำแบบนี้ครับ ผมก็เอาใส่ตรงนี้แหละครับใส่ในตะกร้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ได้เยอะนะครับนี่ได้เยอะครับ นี่ได้หลายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ผมทำมาประมาณ2 วันแล้วครับ เมื่อวานนี้ก็งานเยอะครับงานทางบ้านเยอะก็เลยต้อง ยื้อมาจนวันนี้ครับทำมา21แล้วครับวันที่21นะครับวันนี้22ยังไม่เสร็จนี่ประมาณ เกือบ11 โมงครับยังไม่เสร็จเลยครับ เดี๋ยวเรากว่าจะเสร็จก็นู่นนะครับประมาณบ่ายโมงนะครับวันนี้นะครับ มันเป็นงานละเอียดครับท่านผู้ชม นี่ครับ กว่าจะได้จำหน่ายก็แบบนี้ครับ มาติด สติ๊กเกอร์แบบนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ว่าพร้อมที่จำหน่ายแล้วครับวันนี้นะครับขั้นตอนแบบนี้นะครับถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ครับแบบนี้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ยังไงก็ต้องล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็จะได้ก่อขอลำลาพ่อแม่พี่น้อง เจ้าเมืองเหนือไปก่อนเนอครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอครับบ๊ายบาย